คณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการพัฒนาความรู้ทักษะหรือเรียนรู้ทักษะใหม่สำหรับร้านค้ารายย่อยที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus โดยสนับสนุนเงินเพิ่ม 2,000 บาท เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 19 ธันวาคมนี้
นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมประชาสัมพันธ์โครงการพัฒนาความรู้ทักษะ Upskill หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ Reskill สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ซึ่งคณะรัฐมนตรีเล็งเห็นความสำคัญของการยกระดับศักยภาพของผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus จึงได้จัดทำโครงการสำหรับกลุ่มเป้าหมายจำนวนไม่เกิน 400,000 ร้านค้าโดยร้านค้าในโครงการคนละครึ่ง plus สามารถเลือกเข้าร่วมพัฒนาทักษะระหว่างวันที่ 19 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2568 นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการดังกล่าวเพื่อต่อยอดกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาวเพิ่มทักษะด้านการขายสินค้าออนไลน์ให้ได้ยอดขายเพิ่มสูงขึ้นทักษะทางการเงินเกี่ยวกับต้นทุนและทักษะด้านดิจิทัลโดยร้านค้ายังสามารถยื่นขอรับเงินกู้จากธนาคารออมสินรวมถึงสถาบันการเงินที่ร่วมมือกับแพลตฟอร์ม Delivery 4 ราย คือ GrabFood, Line Man, Robinhood และ Shopee เพื่อลดการพึ่งพาเงินนอกระบบ
คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการนี้ และก็ให้เงินส่วนหนึ่งเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าในการที่จะมาเรียนรู้ในการเพิ่มทักษะตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะได้เงินคนละไม่เกิน 2,000 บาท โดยเงินตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะไปเพิ่ม top up ในยอดขายในส่วนที่รัฐบาลจ่ายให้
ด้านนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงสิทธิประโยชน์ร้านค้าที่ผ่านหลักเกณฑ์การพัฒนาทักษะว่า 400,000 รายแรกจะได้รับสิทธิ์เงินสนับสนุนจากภาครัฐ20%สูงสุดไม่เกิน 2,000 บาทต่อราย กระทรวงการคลังจะประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์ในวันที่ 23 ธันวาคม 2568 ผ่านข้อความบนแอปพลิเคชันถุงเงินและข้อความสั้นหรือ SMS และโอนเงินสนับสนุนให้แก่ร้านค้าผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนที่ผูกกับแอปพลิเคชันถุงเงินในวันที่ 25 ธันวาคม 2568
ที่ต้องย้ำคือเรามีแค่ 400,000 สิทธิ์นะครับ 400,000 สิทธิ์เท่านั้นที่ได้รับเงิน 2,000 บาท on top อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ลักษณะเดิมเสน่ห์ของคนละครึ่ง plus ก็คือ first come first serve นะครับก็ ประชาสัมพันธ์ทุกร้านค้านะครับเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ up skill re skill โดยที่มีเงินสนับสนุนจากรัฐบาลด้วยครับ
นายพูนพงษ์ นัยนาภากรอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดเผยว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้คัดเลือกวิชาที่มีเนื้อหาเหมาะสมกับร้านค้าในโครงการคนละครึ่งพลัสทั้งด้านบริหารจัดการร้านค้าสินค้าการตลาดดิจิทัลและการใช้เทคโนโลยี AI เข้ามาช่วยธุรกิจเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มยอดขายนภศรแก้วคำรายงาน